โอเคนะครับผมทุกคนในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาสอนทุกคนเนี่ยดาวน์โหลดตัวรัน Fork Up นะครับเป็นเวอร์ชันลื่นนะครับ ก็ลื่นมากนะครับ ก็ดูพื้นนะครับ ก็เป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ เป็นคล้ายๆเลโก้นะครับอ่าอันนี้ก็ test skill ให้นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยอยู่ใต้คลิปนะครับทุกคน นี่นะครับลื่นมากนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะสอนหาคีย์ด้วยนะครับ ไม่ได้สอนดาวน์โหลดนะครับ ในคลิปนี้ต้องขอโทษด้วยเนาะประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเนี่ยจะมาสอนหาคีย์กันเลยนะครับ ก็เปิดตัว Fork Up ขึ้นมานะครับ แล้วก็กด get key นะครับ กดไปหนึ่งรอบนะครับ จนหนังสือตัวหนังสือเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เข้าเว็บนะครับ แล้วก็วางลิงก์ที่มันให้นะ ใช่นะครับ แล้วมันก็จะเข้าเว็บหาคีย์ของตัว Fork Up นะครับ ตรงนี้นะครับไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ แค่รอ สิบ นาทีเท่านั้นนะ สิบ วินะ โอเค ตอนนี้ก็โหลดเข้าเว็บแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยปรับเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะ แล้วก็มากด Free Access นะครับ อ่า ก็ใครที่ไม่ปรับเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าจอของมือถือเนาะ แล้วมันก็จะให้หาประมาณ สาม รอบนะครับทุกคน ก็เราไม่ต้องกดโฆษณาอะไรเลย เพียงแค่กด Free Access รัวๆนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น Free Access รอบ สอง แล้วนะครับ โอเค แป๊บเดียวนะทุกคนนี่นะครับ ก็ได้คีย์ของตัว Fork Up แล้วนะครับ ก็ก๊อปไปเลยนะครับ ก็เข้า map ได้เลยเนาะ โอเค หลังจากที่เราได้คีย์มาแล้วนะครับ เข้าเกมมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะเอ่อใส่คีย์ให้อัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหน้าตาของตัวเอ่อ Fork Up ลื่นนะครับ นี่เนาะลื่นจริงนะครับทุกคน อันนี้ก็จะมาตั้งค่าให้มัน ยู ไอ ปิดเร็วขึ้น แล้วก็ ยู ไอ ยู ไอ เล็กลงนะงั้นในคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม ก็มาแจกตัวนี้นะ ใครอยากให้ผมทำเดลต้าคอมเมนต์นะครับทุกคน